เลย
ผมยาว
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ
เบิร์ดไปส่งไอ้นู่นโยไปส่งไอ้
ไปส่งลูก
บัว นี่นี่
หนึ่งสอง
นะคะตั้งแต่มานะตอนก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับลุงช่างเลย
ต่อไปกล้องหลัง
นะวันนี้ก็
นะ
ถอดหมวกได้เวลาและได้เลิกงามยามดีแล้ว
โอ้สวยสวยเมฆสวยงามเลยพอดีเลย
เมฆสวยแต่คนหน้าดำหรือเปล่าดูด้วย
ค่อยดำหมด
คนหน้ามืดเลย
อาดำก็ต้องมุมนี้เสือเสือเอียงๆหน่อยใช่
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ้าวอ้าวไป เอาจน เอาจน
เลื่อนภาพก่อนที่
เกี่ยวแห้งหมดแล้วนั่นน่ะ
หนึ่งหนึ่งสองอ้าว
อ่ะทำไมเสียงตุ้งลุงตุ้ง
อ่ะครับ นี่รับมอบครับ
เสียงเหมือนวิดีโอ
อ้าว
เขาฝากให้ลุงครับผมฝากให้ลุงมอบมอบให้ลุงให้ลุงแล้วขอบคุณ
สปอนเซอร์
คุณแม่ยุยุพิน
ครูเซอร์
เคอร์
พินนะ
คุณแม่ยุพิน
ให้ถือเล่นเฉย
แก่หรือยังเขายังไม่แก่เลย
เอาให้แกกินมั้งนี่แกกินมั้ง
มีอะไรมีอะไรบ้างคะ
ยุพินนะฮะ
วันนี้มีอะไรมาคะพี่ใหญ่ คุณอนุวัฒน์ได้อะไรมาคะ
สวยกล้องก็อ่อน
ไปดูค่ะไปดูไปดูไปดู
โอ้สู่กำลัง
ธรรมดานะเนี่ย
อ้าว
นี่นี่นี่มาดูเนี่ยเนี่ยเอามา
พอดี
พี่มา
ลุงเขาบอกว่า ถ้ามี
เพื่อนๆดู
ถ้ามีเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ย
อ่า
คนไม่ต้องเยอะก็เอาอยู่
โอ้
แค่เนี้ย
เหรอ
แค่เนี้ยขอให้มีแค่นี้แหละ
อันดับแรกส่งหลายกลุ่มเลย
บำรุงกำลัง
โอ้
เนื่องจากเสียเหงื่อก็ดื่มไอ้นี่
นี่
อ๋อ
เออแค่นี้
เหรอ
เดี๋ยวมีคนช่วยมาอีก แค่เนี้ย วันนี้ไม่พอหรอกเนี่ยใช่ไหม
หกคิวเนี่ย
หกคิวหกคิวไม่หมดหรอกพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็เกือบเสร็จแล้วครับ
จ้า พรุ่งนี้
อันนี้จากคุณยุพินคือเซอร์นะครับ
อ๋อ
มอบให้กับทีมช่างนะครับที่ทำงานตรงนี้
ค่ะ
นะครับยังไงแล้วใครจะมาดื่มน้ำดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังเข้ามาช่วยปาดปูนด้วย
จ้า
นะครับ
ทำทุกคนค่ะ
ทำทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับทำนานๆหน่อยนะครับ อย่าทำแปดนาที
แต่ ไม่ใช่ค่ะ เขาทำจนเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเหรอกลัว
ใช่แต่แต่
กลัวแต่แปดนาทีเดี๋ยวปาดเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปไปไปธุระ
ไม่แต่อย่างเงี้ยเราไม่เป็นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ไปช่วยมาทำมันลุงเราทำไม่เป็น
เดี๋ยวมันไม่เนียนเนาะขัดหน้า
อืม
เออ
ขัดหน้าเดี๋ยวหน้าไม่เนียน
โอ้ผู้หญิงจะต้องขัดหน้าเนียนกว่าผู้ชายนะ
ไม่ค่ะ
เนียนดูดูไม่ได้เห็นหน้าเนียนจ้ะ
กลัวจะ ไป
เป็นหลุมเป็นบ่อ
เออ มันจะไม่เสร็จดิ
อันนี้เนียนทอดทีพีสกินค่ะ
โอ้
โอ้
ลุงมีรางวัลไหมลุง ให้รางวัลฉันหน่อยสิ
อ๋อให้ได้ได้
มีตังค์ใช้ไหมครับ
แล้วได้ใช้อะไรบ้างตอนนี้
เบื้องหลัง FC นี่ฮะ
ใช้อะไรอ่ะใช้อะไรอยู่ตอนเนี้ย
ส่งไลน์กลุ่มมาแล้ว
สกินไง
อ๋อ FC ให้มาตอนนั้นเหรอเออ
แบบไซส์จนลืมคุ้มเกินคุ้มหลอดเล็กนิดเดียวแต่ว่าไซส์นะ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยอย่าดึงนะอย่า
อย่าดึงอย่าดึงเขาดึงเข้าอย่าดึงออก
โปรหลายชั้นอยู่นะ
อันนี้คือใช้จริงใช่ไหม
ใช้จริง
ใช้จริงนะไม่ได้อวยนะ
คือโดนน้ำ
มันต้องใช้จริงแล้วดูสีหน้ากับสีผิวกับสีครีมมันไม่เหมือนกัน
หน้ากับนี่ไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย
นี่ก็ปูนมา
โอเคครับ
เสือวิ่งชาลีจะเหลือ
รถปูนมาเหรอรถปูนยังไม่มา
ยังไม่มา
ปูนมาบ่ายสาม
ตื่นเต้นตื่นเต้นนึกว่ารถปูนมา
ย่าถอดหมวกออกดิ
โอ้โห
เออ
หมวกคาวบอย
อันเนี้ยเหมาะกับย่าแล้วเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้โห
ใส่แล้วขาวจ้วเลยครับอันนี้
เอาใส่หมวกลุงเดี๋ยวเป็นประเด็นอีก
อ่า
เออย่าด้วยใช่ไหมเป็นอะไรกับลุงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อืม
เป็นอะไรกับลุงเขาถามหลายคนแล้วนะ
นั่นแหละเวเวลาอัน เวลาลูกหลานก็เอิ้นแต่ป้าเอ
หุงข้าวหุงปลาเป็นแม่ครัว
ไม่รู้เหมือนกันลูกก็ตื่นมาก็เอิ้นหาแต่ค่อย
ขี้หมา
เออย่าชีย่าชี
แม่น
ทำไมต้องเรียกหาแต่ย่าชี
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ถามลุงสิ
ทำ
ทำให้
เป็นประเด็นนะเนี่ยแบบนี้
ค่ะ
เออทำไมไม่ไปเรียกคนอื่น
ก็บอกว่าให้เอิ้น
ไม่ดาไม่ดาไม่ได้เหรอ
แม่แม่ดาก็ต้องอยู่สวนค่ะ
เออ
แผนก
ก็เวลาเรียกทำไมต้องเรียกย่าอาชิทำไมไม่เรียกป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านน่ะ
เป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งแม่นมเป็นทั้ง
โอ้โหแม่นมด้วย
ไม่ใช่
แม่นมด้วยเนาะ
เอาก็ให้น้องน้องไงเปรียบเทียบไง
โอ้ยคุยล่นะ
เป็นป้าไม่เป็นป้าเอของ
นะครับ อันนี้ล้อกันเล่นนะ
เป็นป้าเอของน้องน้ำมนต์กับโอม
เออ
เขาจะเรียกหาป้าเอ เออ ก็เลยนี่แหละ โอ้ยไม่เอาแล้วหมวกนี้
ลุงเขาเรียกอะไรนะ
ใหญ่มาก
มันสว่าง
อะไรนะลุงเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
เห็นไหม
อะไรนะ
พี่เสือ
อะไรนะ
สุดา
อะไรนะ
สุดา
อ่าพงสุดา
พงสุดา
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 ชื่อจริงไงเราเรียกชื่อจริงกันตอนนี้
สุดากับอะไร
พงสุดา
อินทิรา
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 แล้วก็
อาอาเหมือนกันเลยนะ
อ่า
ใช่
พงสุดาอินทิรา
แล้วก็อะไรนะ
ฮะสุวิมล
สุวิโม
สุวิมลนี่จันเพลงใช่ไหม
จันเพลงสุดใจ แล้วก็อะไรนะตัวเองนะ
ชยากรหนุนอยู่นู่นชยาก
ชัยก็
ธนพล
ธนพล ก็เหลือแค่นี้
มีแต่คนดังทั้งนั้นเลย
ขอเพลงหน่อย
อันนี้ก็อนุวัฒน์
เขาเจอหน้า
แล้วข้างในอ่ะข้างในอ่ะข้างในอ่ะอ้าวหาย
หรือว่าตอนชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
สิทธิพร
เออสิทธิพร
เจอกันเลยสิทธิพรกับ
ธนพล
ธนพล
เออ
โอ้
ดวนกันสักเพลง
ธนพลอ่ะสักคนละเพลงนี้ไหมครับ
วันก่อน FC ยังเม้นมาเลย ให้ตั้งอะไรนะ คณะรถแห่
อืม
ให้ลุงช่างตั้งคณะรถแห่ทำวงรถแห่
อืม
ก็มีแต่คนชอบร้องเพลง
ชื่อวงอะไร
แต่แค่นักร้องสองคนนี้ก็กินขาดแล้ว
ออยหัวใจสินบ่
เออ
เอาใครว่างเอาไปแช่นะ
โอ้ขอบคุณคุณยังไม่ได้ขอบคุณมาเลย
ครับ
อ่าขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณคุณยุพินครูเซอร์นะครับสำหรับเครื่องดื่มนะครับ ชูกำลังให้กับแม่แม่ๆสวนะ
ทุกคน
อ่าทุกคน
จ้า
อ่ทุกคน
สำหรับช่าง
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 จ้าเอาเลย
ใครไม่เป็นช่างก็ไม่ได้กินเนาะ
ไม่ได้กินก็
ยายก็บอกตอนนี้ทุกคนเป็นช่าง
ทุกคน ตอนนี้ทุกคนเป็นช่างหมดแล้วลุง
สุดาก็เป็นช่างนะครับ
อ๋อคุณสุดาเป็นช่างแล้วเหรอ
แมนอย่างน้อยเขาก็ได้ถือ
อินทิราก็เป็นช่าง
อ๋อ
อย่างน้อยเขาก็ได้ถือสักเล็กสักหน่อยก็เอา
เอาแล้ว
ได้กว่าสักเล็กสักหน่อย
นั่นช่างหรือเปล่าน่ะตาอ่อนเป็นช่างหรือเปล่า
ช่างอ่อน
คนมาเที่ยวครับ
FC FC
ต้องขากลับเนี่ยต้องมาไม่ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเนี่ย
ตู้เย็นยังมีอยู่
เอาเอาอย่าง
ตั้งแต่เรื่องลงไปกันยังอยู่
เอาเดี๋ยวเอากลับมาให้ลุงไม่หมดแล้ว
เหรอ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมโนม
ไอ้ไอ้นั่นไม่เอานะ น้ำผลไม้ไม่เอานะ น้ำผลไม้เอาไว้ให้
ตาลสดก็มี
เอาไปเลย
พญานาคไหมครับพญานาค
น้ำพุ
มาถุงน่ะถุงยางนะเอามา
ขอถุงยางหน่อย
เอามาถุงยางน่ะ
เอาเข้าไปแช่ในตู้นะ
วันนี้ด้วยนะเอ็มร้อยห้าสิบนี่มันเยอะหน่อยนี่แช่ไว้หมดเลย
อืมนี่แหละ
เดี๋ยวให้ตู้จัดการ
มาแล้ว
ไปแล้วบ่
แต่เรา
มาแล้วไปแล้วบ่
ไม่รู้ครับผมจะลองดู
อ่าตอนนี้ปาดปูนแล้วนะคะ ช่างจิโก
ขับกี่รอบอ่ะ
รอบเดียวครับ ไม่รู้
เอาบอกเอาบอกบุญทุกคนเด้อมาใครจะทำบุญในบ้านอะไรนะบ้านตู้มเปล่า
เออบ้านกกตูมมันนี่นะ
ขาดไหมก็นึกว่าขาด
กระถินกระถินบ้านกกตูม
ไม่ รีบทำเสร็จจะได้รีบไปนอน
คุณอนุวัฒน์ไปบ่อ๋อ วันนี้
เดียวนะคะ ช่างญี่ปุ่นโอเคนะคะสำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
งานพรุ่งนี้เนาะ
เดี๋ยวผมไปงั้น
อะไร
เงยหน้ามาว่าจะใช้ยากก็ยังไงยังไงอยู่
ใช้ไรค่อยไปเอาให้ก็ได้ เอาเผลอไปแล้ว
ใช่เลยเขาเป็นช่างมาแล้ว
อ่าเป็นช่างหมดแล้วใช้ได้
ช่าง
ช่างเถอะ
ช่างกล้อง ช่างกล้อง
อายาที่บอกบุญกันเลยยาที่เอ้ย
ไปกะลุงนั่นแหละพาไปเนาะพาเว้าเนาะ
นี่ก็บุญบอกเลยเนี่ยบอกกันตรงนี้เลยเนี่ยนายพี่อนวัฒน์นั่งอยู่นั่นน่ะใครจะทำบุญก็ร่วมมีนวัฒน์เลยนะใครจะทำบุญโมบุญก็ไปพี่นวัฒน์เลยเด้อ
ไป ไปไปทำบุญกัน
ไปทำบุญไปทำบุญ
จ้ะสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้สวที่นาช่วยสั่งผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ
เลยเปิดหน้าเลย
อ่าสามช่างนะคะ
เตียงเรานี่ไม่ดี
สามช่างนะคะช่างช่างญี่ปุ่น
เทปูนออกแล้วเนี่ย
ช่างกทมนะคะ แล้วก็ช่างอำเภอวานอนสามช่างนะคะ ช่างญี่ปุ่น ช่างกทม ช่างอำเภอวานอน ช่างสกลนครสามจังหวัดสามช่างมาเจอกัน อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ.